ประวัติและปฏิปทา พระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ วัดไตรสิกขาทลามรตาราม บ้านฝาง ตำบลบ้านแพทย์ อำเภอคำตะกล้า จังหวัดสกลนคร พระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ ประธานสงฆ์วัดไตรสิกขาทลามรตาราม และวัดนิเพศพลาราม ตำบลบ้านแพทย์ อำเภอคำตะกล้า จังหวัดสกลนคร พระอาจารย์สมภพ ท่านเป็นพระนักปราชญ์ พระนักปฏิบัติ พระนักเทศน์ พระผู้เป็นพหูสูตร และพระผู้เสียสละ เพียรอุทิศตนทำงาน เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งภาคอีสานรูปหนึ่ง ที่ควรค่าแก่การยกย่องอย่างยิ่ง พระอาจารย์สมภพมีนามเดิมว่าสมภพยอดหอ เกิดเมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน หก ปีฉลู ณ บ้านแพทย์ ตำบลบ้านแพทย์ อำเภอคำตะกล้า จังหวัดสกลนคร โยมบิดา โยมมารดาชื่อ นายจูม และนางสอนยอดหอ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด สิบสอง คน โดยท่านเป็นบุตรคนที่ห้า ครอบครัวของพระอาจารย์สมภพ มีต้นกำเนิดที่บ้านนาผาง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ครั้นเมื่อครอบครัวประสบกับภาวะการทำมาหากินเลี้ยงชีพด้วยความขัดสน โยมบิดามารดาของท่านก็จึงได้อพยพตั้งถิ่นฐานแห่งใหม่ ที่บ้านวังชมพู ตำบลบ้านแพทย์ อำเภอคำตะกล้า จังหวัดสกลนคร เป็นที่น่าสังเกตว่าการอพยพครอบครัวมาที่จังหวัดสกลนครนั้น ก็เพื่อให้บุตรธิดามีชีวิตที่สดใส คล้ายๆกับเป็นนัยยะว่า บุตรชายจะได้เป็นประทีปธรรม ที่ส่องแสงสว่างแก่บุคคลผู้มืดมนในการข้างหน้า เมื่อคุณพ่อจูมและคุณแม่สอน ได้เล็งเห็นพื้นที่เหมาะแก่การประกอบอาชีพแล้ว จึงได้อพยพครอบครัวมาที่บ้านวังชมพู จนถึงปัจจุบัน โยมบิดาของพระอาจารย์สมภพ คือคุณพ่อจูมยอดหอ เมื่อครั้งยังเป็นคฤหัสถ์ ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจใฝ่ในทางธรรม ปฏิบัติตนเองตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา เช่นการไปทำบุญตักบาตรรักษาศีลห้าและอุโบสถศีลในช่วงเข้าพรรษาเป็นต้น ซึ่งถือว่าเป็นหน้าที่และอุดมการณ์ของพุทธศาสนิกชนที่พึงปฏิบัติ เมื่อท่านเลี้ยงดูบุตรธิดา จนกระทั่งเติบโต สามารถเลี้ยงชีพด้วยตนเองได้แล้ว ท่านจึงได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ได้รับนามฉายาว่า สุจิตโต ซึ่งแปลว่าผู้มีจิตดีผู้มีความคิดดี หลวงปู่จูมสุจิตโต ได้ดำเนินชีวิตในเบื้องปลายที่พอเพียงอันควรแก่สมณวิสัย พูดน้อยมักน้อยสันโดษ เพียรแสวงหาวิเวกบำเพ็ญสมณธรรม ปฏิบัติกรรมฐานอย่างมุ่งมั่น จนกระทั่งหลวงปู่ท่านได้มรณภาพลง เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ณ วัดนิเพศพราราม ตำบลบ้านแพทย์ อำเภอคำตะกล้า จังหวัดสกลนคร โดยอยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิดของพระอาจารย์สมภพ ซึ่งเป็นทั้งประธานสงฆ์และก็บุตรชาย พระธรรมคำสอนอันเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายของหลวงปู่จูม ที่ท่านได้ทิ้งมรดกธรรมไว้ให้แก่อนุชนชาวพุทธได้ขบคิดนั้น มีใจความว่า ที่สิ้นสุดของกาย คือสิ้นลมหายใจ ที่สิ้นสุดของจิต คือตัวเราไม่มีของเราไม่มี เมื่อใดพรหมวิหารของเรายังไม่ครบสี เมื่อนั้นเรายังวุ่นวายอยู่ เพราะยังวางมันไม่ลงปลงมันไม่ได้ คนเราเป็นทุกข์อยู่กับธาตุสี่ เพราะยังไม่เห็นธาตุรู้ รู้อย่างเดียวไม่สุขไม่ทุกข์ จิตนี้ มันเหมือนน้ำ น้ำมันช้อนไหลลงสู่ทางต่ำ ถ้าคนฉลาดกั้นมันไว้มันก็จะไหลขึ้นที่สูง นี่คือคำสอนของหลวงปู่จูมที่ท่านได้เขียนไว้ก่อนสิ้นลมหายใจ ซึ่งค้นพบใต้หมอนหลังจากท่านมรณภาพไปแล้ว ทั้งนี้ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในวัยชรา เพื่อหาทางพ้นทุกข์ ไม่มุ่งสอนผู้อื่น พูดน้อยมักน้อยสันโดษ ท่านเป็นลูกศิษย์ของพระโพธิญาณเถระหรือหลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพง ตำบลโนนพึ่ง อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี หลังจากฌาปนกิจศพแล้ว อัฐิของท่านมีสีขาวบริสุทธิ์ดุจปุยฝ้าย ปัจจุบันวัดไตรสิกขาธลามนตาราม ได้จัดงานวันพุรพาจารย์ เนื่องในวันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่จูมสุจิตโต ช่วงเดือนสิงหาคม เพื่อทำบุญถวายทักขิณาทาน อุทิศบุญให้แด่หลวงปู่ใหญ่หลวงปู่จูมสุจิตโต และทำสามีจิกรรม ทำการคารวตาแด่พระอาจารย์ใหญ่ พระอาจารย์สมภพโชติปัญโยเป็นประจำทุกปี ส่วนโยมมารดานั้นคือคุณแม่สอนยอดหอ ก็ได้ประพฤติปฏิบัติตน และดำเนินชีวิตเฉกเช่นสามีและบุตรชาย กล่าวคือทำบุญตักบาตรให้ทานรักษาศีลปฏิบัติธรรมเจริญภาวนา ตามสมควรแก่โอกาส จึงเป็นที่รู้จักกันดีของเพื่อนบ้านในตำบลแพทย์ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ชีวิตปฐมวัยและการศึกษาเบื้องต้น พระอาจารย์สมภพเมื่อครั้งยังเยาว์วัยนั้นเป็นเด็กที่ระลึกชาติได้ เมื่ออายุได้สี่ปี ได้รบเร้าโยมบิดามารดาให้พากลับไปยังบ้านเกิดเดิมที่จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อไปถึงท่านก็ทักทายคนแก่เหมือนกับเป็นรุ่นเดียวกัน โดยใช้คำพูดว่ากูว่ามึง ทำให้เป็นที่แปลกใจของคนทั่วไป สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่าท่านจำเรื่องราวในอดีตได้ คือท่านถามถึงเหล็กขอที่ใช้บังคับช้างที่ท่านเคยใช้ในอดีต และเก็บไว้บนหิ้งพระ ถามใครก็ไม่มีใครรู้ ทุกคนจึงบอกให้ท่านค้นหาเอง ท่านก็เจออยู่ที่เดิมนั่นก็คือหิ้งพระ คนทั่วไปจึงเชื่อว่า ท่านระลึกชาติได้ เพราะชาติก่อนท่านเป็นคนเลี้ยงช้าง ครั้นเมื่อเติบโตถึงเกณฑ์เข้าโรงเรียน ท่านก็ได้รับการศึกษาเล่าเรียนจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ตามยุคของการศึกษาในขณะนั้น เมื่อจบการศึกษาแล้ว ท่านก็ได้ทำงานช่วยโยมบิดามารดา ต่อมาท่านก็ได้ไปเป็นนักมวยสมัครเล่น เพื่อหาประสบการณ์ชีวิต เพราะการศึกษาในยุคนั้นยังลำบาก ไม่มีความเจริญด้านสื่อและอุปกรณ์การศึกษาเหมือนในปัจจุบัน ได้รับการศึกษาจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ก็นับว่ามีการศึกษาสูงแล้ว รัฐไม่ได้บังคับให้ศึกษาดังในปัจจุบันนี้ แต่ถึงกระนั้นท่านพระอาจารย์สมภพก็ไม่ได้ย่อท้อ ได้พยายามภาคเพียรจนสามารถนำความรู้ที่ได้มานั้น มาถ่ายทอดให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง และพระพุทธศาสนาในกาลเวลาต่อมา การบรรพชา ท่านได้รับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และหลักคำสอนในพุทธศาสนาตั้งแต่รุ่นทวด เพราะต้นกำเนิดบรรพบุรุษของท่านยึดมั่นในการทำบุญ ปฏิบัติธรรม รักษาศีลเป็นประจำ ดังนั้นเมื่อท่านจบการศึกษาในระดับประถมศึกษาปีที่สี่แล้ว ท่านก็ได้เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า เข้าบรรพชาเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ขณะนั้นอายุ สิบสาม ปี เพื่อศึกษาพระธรรมคำสอนอย่างจริงจัง ณ วัดสระแก้ววารีราม ตำบลวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร โดยมีพระครูคัมภีร์ปัญญาคม เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อสามเณรสมภพยอดหอ ได้รับการบรรพชาแล้ว ก็ได้ศึกษาหลักคำสอนและฝึกหัดปฏิบัติธรรม ศึกษาเล่าเรียนตามโอวาทของพระอุปัชฌาย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศึกษาท่องบทสวดมนต์หรือเจ็ดตำนาน สิบสองตำนาน และศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม เมื่อท่านบรรพชาเป็นสามเณรได้สี่ปี ท่านก็ได้ลาสิกขาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ขณะนั้นอายุ สิบเจ็ด ปี เพื่อไปประกอบอาชีพ โดยได้ไปทำงานยังต่างประเทศ แถบทวีปแอฟริกา ยุโรป และตะวันออกกลาง ถึง สิบสาม ประเทศด้วยกัน ท่านมีหน้าที่รับผิดชอบเป็นหัวหน้ารับเหมาก่อสร้างถนน และสนามบิน รวมทั้งได้มีโอกาสศึกษาค้นคว้าคัมภีร์ไบเบิลของคริสตศาสนาด้วย ถึงขั้นอยู่ในระดับแนวหน้า จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นบาทหลวง เมื่อท่านจะเข้าพิธีล้างบาปเพื่อเป็นบาทหลวง ก็เกิดเหตุอัศจรรย์ คือน้ำที่จะใช้ในการประกอบพิธีนั้นได้เหือดแห้งไปถึงสามครั้ง ทำให้ท่านได้พิจารณาโดยถ่องแท้ ว่าเป็นหนทางที่ไม่ใช่ และไม่เหมาะสมกับตนเองแต่อย่างใด ท่านจึงเริ่มหันชีวิตกลับเข้ามาสู่พระพุทธศาสนาอีกครั้ง ซึ่งเป็นศาสนาแรกที่ท่านดำเนินรอยตาม จากนั้นท่านก็ได้ศึกษาค้นคว้าพระไตรปิฎกด้วยตนเอง ควบคู่กับการทำงานเลี้ยงชีพไปด้วย โดยใช้เวลาศึกษาพระไตรปิฎกเป็นเวลานานถึง สิบเอ็ด ปี จนเข้าใจในพุทธธรรมอย่างลึกซึ้งแจ่มแจ้ง หลังจากนั้น ท่านก็ได้รวบรวมปัจจัยจากค่าจ้างการทำงาน มาซื้อที่ดินเพื่อสร้างวัดบนเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ เพื่อจัดทำเป็นที่พักสงฆ์ แล้วนิมนต์พระสงฆ์ให้มาพำนักจำพรรษา แต่การทำประโยชน์ก็ไม่มากเท่าที่ควรตามเจตนารมณ์ ท่านเลยตัดสินใจลาออกจากงาน เพื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เพื่อทำหน้าที่ศาสนทายาทและพุทธบุตรดังปรากฏอย่างประจักษ์แจ้งในปัจจุบัน ครั้นเมื่อนายสมภพยอดหอ มีอายุได้สามสิบแปดปีก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าการที่เราลงทุนไปสร้างวัดจะให้ได้ประโยชน์มากนั้นเราจะต้องบวช จึงได้ตัดสินใจเดินทางกลับสู่ประเทศไทยอันเป็นมาตุภูมิ เพื่อเข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดเนินพระเนาวนาราม ตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยมีพระครูภาวนาปัญญาภรณ์ หรือหลวงพ่อบุญส่งโกวิโทเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับนามฉายาว่าโชติปัญโย อันมีความหมายเป็นมงคลว่า ผู้มีปัญญาอันโชติช่วงประดุจดวงประทีป หลังจากอุปสมบท ก็ได้เข้าปฏิบัติกรรมฐานเป็นเวลาหนึ่งปี กล่าวคือปิดวาจาไม่พูดคุยกับใคร นั่งสมาธิเดินจงกรม ปฏิบัติกรรมฐานตลอดเวลา ครั้งแรกตั้งใจว่าจะปฏิบัติอย่างน้อยสามปี แต่ก็ไม่ได้เป็นไปตามความประสงค์ เพราะพอครบหนึ่งปี หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ก็ได้เรียกท่าน ให้ไปแปลธรรมะภาคภาษาอังกฤษเป็นเล่ม และเทศให้ชาวต่างชาติฟัง ที่แรกก็ปฏิเสธ หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ก็ว่าเรากินข้าวเขาอยู่นะ ก็เลยต้องปฏิบัติตามหลวงพ่อยังขัดไม่ได้ ในช่วงนั้นชาวฝรั่ง ก็ได้ให้ความสนใจจะปฏิบัติธรรมเพิ่มจำนวนมากขึ้น ครั้นต่อมามีชาวไทยที่มีความประสงค์จะฟังธรรมและปฏิบัติธรรม เข้าไปกราบหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์คือพระครูภาวนาปัญญาภรณ์ จะขอนิมนต์พระอาจารย์สมภพให้แสดงธรรมแก่ชาวไทยบ้าง มีชาวบ้านพูดกันว่า พูดกับชาวฝรั่งก็ยังพูดได้ ทำไมไม่สั่งสอนคนไทยบ้าง ก็เลยขัดศรัทธาญาติโยมไม่ได้ หลังจากนั้นท่านก็ได้รับภาระและธุระในพระพุทธศาสนา ด้วยการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้กับพระอุปัชฌาย์ในสถานที่ต่างๆ พระอาจารย์สมภพได้เริ่มการประกาศตนเองในการเป็นผู้นำปฏิบัติ และเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างจริงจัง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยได้ดำเนินตามรอยพระบาทพระศาสดาอย่างน่าอนุโมทนา ท่านยอมละทิ้งความสุขความสบาย ที่ได้รับอย่างพรั่งพร้อมในชีวิตฆราวาสโดยไม่มีความอาลัยในสิ่งเหล่านั้น หันหลังให้กับโลกที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาอย่างไม่ท้อถอย ด้วยปณิธานที่มุ่งมั่น ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เฉกเช่นพระพุทธเจ้า เมื่อครั้งเสด็จหนีออกจากพระราชวังเพื่อค้นหาพระสัจธรรมท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร สำนักแรกที่ได้เริ่มการเผยแผ่พระธรรมคำสอน คือวัดนิเพศพราราม ตั้งอยู่บนเนื้อที่ห้าสิบไร่ที่ท่านได้มาซื้อไว้ด้วยน้ำพักน้ำแรงจากค่าจ้างในการทำงาน ปัจจุบันท่านได้มาสร้างสำนักป่าแห่งใหม่ เพื่อปลูกป่าและอนุรักษ์ธรรมชาติ อยู่ไม่ไกลจากวัดนิเพศพราราม ห่างกันประมาณสิบกิโลเมตร เพื่อให้เหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรม คือวัดไตรสิกขาทลามรตาราม ตั้งอยู่บนเนื้อที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย ไร่ ด้วยอุดมการณ์ที่ว่า เพียงแมกไม้ฉ่ำชื่นในผืนป่า เพียงธาราเจิงขังทั้งเย็นใส เพียงเสียงสัตว์เรืองร้องก้องพงไพร เพียงเพื่อให้ผองมวลมิตรใกล้ชิดพุทธธรรม ด้วยเหตุนี้เองพระอาจารย์สมภพจึงได้ตั้งวัดไตรสิกขาทลามนตารามขึ้นมา โดยมีการปลูกป่าตามอุดมการณ์ เนื้อที่พื้นป่าที่ปลูกแล้วกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย ไร่ ฉ่ำชื่นด้วยผืนป่า ปลูกต้นไม้ให้เขียวเป็นภูเขาอันสดชื่น เป็นที่ช่วยดูดฟ้าดึงฝนให้เกิดความชุ่มชื่น ให้สมกับชื่อที่เป็นภาษาบาลีว่า ไตรสิกขาทลามนตาราม ซึ่งแปลว่า อารามอันทรงไว้ซึ่งความสดชื่นสำหรับผู้บำเพ็ญไตรสิกขา ก็คือศีล สมาธิ และปัญญา ภาพของภูเขาลูกย่อมๆอันเขียวสดชื่น ท่ามกลางความแห้งแล้งแห่งภาคอีสาน ประดับประดาไปด้วยภาพสระโบกขรณีนาทีทาน พร้อมทั้งอุทยานอันชื่นใจ แมกไม้และผืนน้ำที่แผ่ล้อมลูกภูเขา พรั่งพร้อมไปด้วยปทุมชาติอันมากมายหลากสีบนผิวน้ำ ท่ามกลางสายลมแสงแดด ณ ภูมิภาคแห่งนี้ จะเป็นเสมือนขุมทรัพย์กลางทะเลทราย จากพื้นดินถิ่นที่แห้งแล้งลำเค็ญ อาจกลายเป็นแคว้นศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตใจ ซึ่งอาจจะกลายเป็นโอเอซิสธรรมแห่งภาคอีสาน ทั้งนี้เป็นการสนับสนุนโครงการของรัฐบาลปัจจุบัน อันว่าด้วยการพัฒนาทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน ทั้งน้ำท่วมและน้ำแล้งช่วยได้ทั้งสองด้าน ปัจจุบันพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ ได้มีโครงการก่อสร้างภูเขา แมกไม้สายน้ำ คือโครงการก่อสร้างภูเขาตุงควารีศรีวนาลัยไตรสิกขาทลามละตาราม เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และใช้เป็นสถานที่ฝึกตนปฏิบัติธรรม ของเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย บนเนื้อที่ในการสร้างทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสอง ไร่ โดยแบ่งเนื้อที่ขุดสระน้ำรอบภูเขา สองร้อยแปดสิบสอง ไร่ เพื่อเป็นแหล่งน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง จำนวนเนื้อที่สร้างภูเขาหกสิบไร่ โดยจะพูนดินเสริมสร้างภูเขาให้สูงสามสิบเมตร หมายถึงบารมีสามสิบทัศ เพื่อปลูกต้นตะกูยักษ์ต้นไทรต้นขนุนต้นพิกุลยางนาเป็นต้น ให้เป็นสวนป่าอันร่มรื่น ปลูกดงปลูกป่าคือปลูกฟ้าปลูกดิน ปลูกศีลปลูกธรรม คือค้ำจุนโลกทั้งโลกให้ร่มเย็น การก่อสร้างภูเขาตุงควารีศรีวนาลัย ไตรสิกขาทลามลตาราม ขณะนี้ได้ขุดสระน้ำโดยรอบแล้ว คงเหลือแต่พูนดินให้สูงสามสิบเมตร เพื่อทำการปลูกป่าบนเนื้อที่สร้างภูเขาดังกล่าว ดังนั้นภูเขาตุงควารีศรีวนาลัยไตรสิกขาทลามลตาราม จึงเสมือนหนึ่งขุมทรัพย์กลางทะเลทราย คือโอเอซิสธรรมแห่งภาคอีสานนั่นเองครับ คุณสมบัติพิเศษและความเชี่ยวชาญ ของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ หนึ่ง ท่านเป็นผู้ที่มีทั้งพรสวรรค์และพรแสวง สอง นอกจากจะเก่งภาษาอังกฤษแล้ว ยังเก่งภาษาแขกอีกด้วย คือพอพูดถึงประเทศอะไร ท่านก็สามารถที่จะยกตัวอย่างเป็นภาษานั้นๆได้อย่างน่าทึ่งมาก สาม แตกฉานในพระไตรปิฎกทั้งบาลีและอรรถกถา เรียกว่าเป็นพระไตรปิฎกเคลื่อนที่ สี่ ความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอีสานอยู่ที่ท่าน เรียกว่าเป็นขุมคลังแห่งปัญญาท้องถิ่นได้เลย เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพมาก ห้า แตกฉานเรื่องนิรุกติภาษา คือเวลาแสดงธรรมนั้น ท่านจะใช้ภาษาท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่ และก็จะใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษควบคู่ไปด้วย เพื่อประยุกต์ให้เข้ากับกาลสมัย หก จากเหตุผลข้อที่ห้า จึงทำให้ท่านแสดงธรรมได้อย่างชนิดที่กินใจ เข้าถึงอารมณ์ทั้งไทยและเทศ โดยเฉพาะไทยอีสาน ท่านแสดงธรรมได้ทุกระดับ ทั้งโวหารสำนวนและไหวพริบดีมาก เจ็ด เรียกว่าถ้าพูดถึงพระที่เพียบพร้อมไปด้วยปริยัติและปฏิบัติที่สมบูรณ์นั้น ท่านก็อยู่ในระดับแถวหน้า แปด คุณธรรมของท่าน คือมีเมตตากรุณา มีความเที่ยงตรงอดทน ยอมตายเพื่อธรรมะ มีเป้าหมายและหลักการที่ชัดเจน มีอุดมการณ์ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนา อย่างชนิดที่ตัวตายก็ยอม และเก้า ไม่สนใจในยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่มีตำแหน่งอะไรทางการปกครอง ไม่ได้เป็นมหาหรือพระครูใดๆ ท่านเป็นขวัญใจและเป็นเพชรเม็ดงามของวงการพระพุทธศาสนารูปหนึ่งโดยแท้